สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพามาเที่ยวที่ชะตาคาเฟ่ เอ้ย ชะตาธรรมชาติคาเฟ่ค่ะ โอ้ยโบซื้อกับปถึกจ้าเถื่อ อะค่ะ ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ คาเฟ่ตรงนี้อยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะคะ ดูบรรยากาศรอบๆจะเป็นทุ่งนาค่ะ บรรยากาศคือดีมาก แดดก็ดีด้วยค่ะ ดูดอกบัวนะคะ เป็นตาลงสระลงไปเล่นเย็นดีนะคะ แดดค่ะ แดดมาก ถามว่าร้อนไหม ไม่ค่ะ กูเนี่ยใหม่เลยค่ะ ไปค่ะ เดินไปดูข้างในนะคะว่า บรรยากาศเป็นยังไงบ้าง ช่วงที่เรามายังเป็นช่วงที่มีสถานการณ์โควิดอยู่ ลูกค้าก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ มันแบ่งเป็นสองส่วนนะคะ ข้างล่างคือส่วนที่เป็นโดมค่ะ แล้วเดินเข้าไปข้างในนะคะ จะเป็นโซนอ่าห้อยขาค่ะ นั่งห้อยขา แต่ดิฉันถนัดห้อยหัวมากกว่าค่ะ กะจะห้อยก็ยังไงอยู่นะคะ กลัวชาวบ้านตกใจกันค่ะ ไปค่ะ เดินเข้าไปดูนะคะ อ้าว ฝุ่นล่ะ งวกซ้ายงวกขวาเบิ่งบรรยากาศรอบข้างค่ะ ป๊าด คิดเห็น คิดฮอดบ้านเนาะ เห็นทุ่งนาปานนี้ เขางามคักค่ะพี่น้อง ค่ะ เดินเข้าไปดูข้างในนะคะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ที่นั่งห้อยขาสำหรับมาสวีทกับคนรักนะคะ เพื่อนมานั่งชิลมานั่งทำงานได้ค่ะ อ่ะ เดินไปต่อไปไหนก่อน ไปไหนก่อน อ่ะ เดินไปเรื่อย เขาให้ไปไหนไปได้ค่ะ ไปเลยค่ะ โอ้ย เดี๋ยวเบิ่งข้างๆป้าอ้อยแม่คักแท้ว่ะ ป๊าด บรรยากาศดีคักค่ะพี่น้อง อ่ะ ฮ้อนเสยผมก่อนค่ะน้อยนึงค่ะ อ่ะ ดูข้างล่างเขายังไม่เปิดให้บริการนะคะ เพราะว่า อยู่ในช่วงสถานการณ์โควิดตอนนั้นที่เราไปไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเดือนไหนแล้วนะคะ เพราะมันหลายเดือนแล้วค่ะ <laughs> เพิ่งได้มีโอกาสได้มาลงคลิปนะ อ่ะ ดูบรรยากาศค่ะ เขางามค่ะ เป็นตะเกียวค่ะ คิดฮอดบ้านอยากไปเกี่ยวเขาค่ะ ป้าอ้อยก็เป็นตาไปตัดรับจ้างอะไรค่ะ เบิ่งดูค่ะ คัก งามคัก ป้าอ้อยค่ะ ป้าอ้อยป้ากล้วย <laughs> แวะไปกินกล้วยกันบ่ค่ะ อ่ะไปลงลง อ่ะทุลักทุเลลงไปไหน ไปไหนก่อน เอาลงค่ะ ลงค่ะ ไม่รู้มีทางให้ลงหรือเปล่า กูลงก่อนละค่ะ อ่ะ มองไหนย่างได้ไปค่ะ ตามมาค่ะ ตรงนี้ยังไม่ได้เปิดให้นั่งนะคะ แต่สามารถเข้าไปถ่ายรูปได้ค่ะ ทางเจ้าหน้าที่เขาบอกนะคะ เราไปนั่งเซวีอยู่ตรงนั้นนะคะ เพื่อที่จะถ่ายรูปค่ะ บรรยากาศริมคลองค่ะ เหมาะที่จะมานั่งโง่ๆ ชิลๆคนเดียวค่ะ แต่จริงๆนั่งตรงไหนก็โง่อยู่แล้วนะคะ แต่ถ้ามานั่งตรงนี้ อ่า ได้โง่แบบสมบูรณ์แบบค่ะ <laughs> อ่ะ นั่งแล้วค่ะ ถ่ายรูปค่ะ ถ่ายรูปค่ะ เก็บไว้ลงสตอรี่สักสามปีสี่ปีค่ะ ลงได้ทั้งปีทั้งชาติค่ะ ลงไปครั้งเดียวลงได้เป็นสามปีเลยค่ะ อ่า move on ไม่เป็นค่ะ อ่าค่ะ